90 History โดย WorkpointTODAY Play รายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ยุค 90 ทรงคุณค่าสำหรับการเล่าให้ฟังใหม่ จ้าบว่ะ
สวัสดีครับ และนี่คือ 90 History ครับ ผมกันชีวิน กิจชลินดาครับ เด็กที่เกิดในปลายยุค 90 1996 ครับ
ครับ และผมโอ๊ตเอกสิทธิ์โกสินทโรบลนะครับ เด็กที่เกิดก่อนกันครับ
<laughs> เด็กที่เกิดก่อนผม
ใช่ เกิดก่อนสักพัก
วันนี้พี่ผมมีความสนใจเรื่องเทคโนโลยีฮะ คือยุคสมัยเนี้ยมันไปไวมาก
ครับ
แต่ในสมัยก่อนอ่ะผมไปค้นพบมีสิ่งหนึ่งที่มัน slow life แล้วก็เท่มากๆเลยในการสื่อสาร นั่นก็คือเพจเจอร์ครับพี่
นี่เรียกเพจเจอร์ว่าเป็นการ slow life เลยฮะมันจริงๆในสมัยนั้นเนี่ยในยุค 90 เนี่ยเพจเจอร์นี่มันถือว่าเป็น วิทยาการที่ล้ำมากนะ มัน fast มาก fast เข้าใจมันไม่ได้ slow เลยอะจริงๆ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเราใช้จดหมายนู่นนั่นนี่บาบาบาอะไรก็ตามแต่ตอนนั้นเพจเจอร์เนี่ย
ครับ
มันเร็วกว่า พวกนั้นเยอะ
อืม
คือตอนนั้นเราเข้าใจว่าโทรเลขมันเร็วแล้วเราส่งข้อความไปโหปั๊บปั๊บประมาณ วันหนึ่งได้ข้อความอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เพจเจอร์นี่ส่งปุ๊บได้ปั๊บเลย พี่ยังจำได้เลยครับเพจเจอร์เครื่องแรกที่พี่ได้เนี่ยมันเป็นตอนสมัยพี่เข้ามหาลัย
อืม
คือไป เนี่ยแหละไปขอลุงมาเพราะลุงเขาซื้อโทรศัพท์มือถือเราก็เอามาใช้มันเป็นยุคที่ คนมันต้องพวกนักศึกษามันจะต้องพกพาแล้วเพราะว่ามันเป็นยุครุ่งเรืองของเพจเจอร์ที่สามารถส่งข้อความได้จากเดิมที่ส่งเฉพาะเบอร์โทรอ่ะพี่ก็เอามาตอนนั้นพี่จำได้ว่าโอ้โหมัน เป็นโลกสดใสของวัยรุ่นนะฮะอันนั้น
ทุกคนต้องมี
มีเพจเจอร์ส่งข้อความหากันยุคนั้นแบบเป็นยุคแบบความสงบสุขอะฮะประเทศไทยประเทศชาติสงบสุขไม่มีเรื่องราวอะไรมีแบบวันๆร้องเพลงกันโอ้โหตอนนั้นทาทาออกอัลบั้มแรกโอ้โหเพื่อนๆเต้นกันใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยอะไรเงี้ยโอ้โอยโอ้โอยโอ้โอย
อืม
เล่นเต้นเพลงทาทากันมีแบบ ลิปออยแรปเตอร์ UHT โอ้โห เป็นแบบวัยใสอะยุคผุดมาของซึ่งศิลปินที่กล่าวไปทั้งหมดทุกวันนี้ก็ อยู่ในความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้วนะฮะอันนี้เรา
แล้วถ้าในสยามสแควร์ก็คือวัยรุ่นจะแบบว่าเดินพก
ใช่ใช่
เห็น มองกันเต็ม
ใช่มันจะมีวิธีพกสองแบบพกแบบเสียบบนเข็มขัด
เออ
เสียบที่เข็มขัดมันจะมีตัวหนีบเข็มขัดกับอีกอันนึงใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง
อืมโห
ถ้าหนีบเข็มขัดนี่จะดูเป็นเซลแมนนิดๆก็ต้องใส่ในกระเป๋ากางเกง
โหถ้าใครใส่ขาเดฟมาไม่เห็นเป็นแบบว่า
อ๋อตอนช่วงนั้นขาเดฟไม่นิยม
เอายังไม่มาอ่ะพี่
เนฟ ทรงลุง
ตอนนั้นเป็นรีวายแบบขาแบบกว้างๆไง
ใส่แล้วคิดดูเด็กใส่เพจเจอร์ก้อนใหญ่ๆเข้าไปในกระเป๋ากางเกงเวลาวิ่งแล้วมันตีไข่เราโป๊ะโป๊ะ
ป๊าบโห
เครื่องเพจเจอร์เนี่ยหรือที่เขาเรียกว่าวิทยุติดตามตัวนะฮะอันนี้
<laughs> วิทยุติดตามตัวดูเหมือนแบบว่าทหารเลยอะ
ใช่ การเคยเห็นยังเคยเห็นภาพมันยัง
คือจริงๆครับเพจเจอร์เนี่ยผมเคยเห็นจากในภาพยนตร์แต่ว่าของจริงไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยจับเลยจะเป็นเครื่องเล็ก
ไอเอเวนเจอร์ใช่ไหมเอเวนเจอร์ที่กัปตันมาเวล
ๆใช่ใช่อัน นิกฟิวรี่เรียกกัปตันมาเวล
คล้ายๆอย่างนั้นฮะคือไซส์ของมันเนี่ยประมาณ นามบัตรหนึ่งใบบัตรประชาชนก็ได้สมมติหยิบบัตรประชาชนมาเนี่ยกว้างยาวมันจะประมาณนั้นแต่ว่าคิดว่าประมาณว่าบัตรประชาชนที่ซ้อนกันอยู่สัก 20ใบ
ครับ อืม
ความหนา
<laughs> โอเค
อาจจะประมาณ 15ถึง20ใบเนี่ยแหละก็คือมันจะมีความหนาหน่อยหนาหนักแต่ในยุคสมัยนั้นถือว่ากระจ้อยร่อยพกพาสะดวกใช่
ก็แจ๋วแล้ว คือโทรศัพท์พกพาสมัยนั้นมันใหญ่
นั่นแหละ ตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์พกพาครับ
อ๋อ
ยุคนั้นเรายังเป็นโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์คือใช้ที่บ้านอย่างเดียว ไอ้เพจเจอร์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เราใช้พกอย่างเดียวเลยฮะ ก็คือลักษณะการใช้งานของมันก็คือเราจะต้อง สมมติการมีเพจเจอร์ใช่ไหมการมีเพจเจอร์ติดตัวอยู่พี่อยากจะติดต่อกันแต่พี่ไม่รู้กันอยู่ไหนพี่อยู่บ้านพี่ก็จะ โทรเข้าไปที่โอเปอเรเตอร์โทรเข้าไปที่ call center เขาไปคุยกับ call center ว่าอ่ะพี่ก็จะบอกหมายเลขเครื่องของกันซึ่งหมายเลขมันจะมีประมาณ6หลัก สมมติ423789นี่เบอร์เพจเจอร์ของกันพี่ก็โทรเข้าไปหาโอเปอเรเตอร์บอก423789เอาที่ฮิตฮิตตอนนั้นหน่อยนะตอนยุคนั้นน่ะที่ฮิตฮิตมันจะมีบริษัทที่ทำเพจเจอร์อยู่3เจ้า
ครับ
ก็คือมี ที่พี่ใช้และเพื่อนพี่นิยมใช้กันนะครับก็มี Packlink มี Phonelink แล้วก็ Hutchison Pagefone
อืม
Packlink เนี่ยการโทรเข้าโอเปอเรเตอร์ก็จะใช้ 152 เบอร์ 152
โอเคเราก็ต้องจำเลขนี้ไว้
152 คือเบอร์ที่โทรเข้าไปหาโอเปอเรเตอร์ แล้วก็ Phonelink คือ 162 162 ก็จะโทรเข้าไปหาโอเปอเรเตอร์ของ Phonelink นะฮะ
ครับ
Hutchison นี่ก็จะเป็น Hutchison Pagefone ก็จะเป็น 1144
อืม
ซึ่ง3ยี่ห้อเนี่ย3แบรนด์เนี่ยฮิตมาก นอกนั้นก็จะมีพวก Postel Easy Call บาบานู่นนั่นนี่ ซึ่งจะเป็นเจ้าหลังๆที่มา แต่ว่าความนิยมไม่เท่ากับ 3 อันนี้ 3 เจ้านี้นี่คนจะใช้กันเยอะอือฮึ คราวนี้สมมติเวลาเราจะโทรเข้าไปโอเปอเรเตอร์ก็จะรับ 152 สวัสดีค่ะ Phonelink ยินดีให้บริการป๊าบการก็จะบอกหมายเลขมา บอกมาสักเบอร์หนึ่งหกหกหกหลักหกหลัก
อ่า 245678
245678นะคะ ฝากข้อความให้ฝากข้อความฝากข้อความได้เลยค่ะปั๊บเนี้ย
ผมก็จะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเลิกงานแล้วเจอกันร้านเดิม
อะไรอย่างนี้ข้อความที่การฝากมามันจะมาดังที่เพจเจอร์ของพี่คือมันจะมาโผล่เพจเจอร์พี่จะดังก่อนพี่ก็จะเปิดหยิบเพจเจอร์ขึ้นมาดูมันก็จะมีข้อความเนี้ย
อืม
เย็นนี้เลิกงานแล้วเจอกันร้านเดิมเป็นตัวหนังสือวิ่งแต่การต้องเวลาฝากข้อความการต้องลงท้ายด้วยว่าจากกัน
ครับ อ๋อเดี๋ยวเขาไม่รู้อย่างนี้เหรอ
เพราะ คนรับจะไม่รู้ว่าใครวะ เออมันต้องบอกมันไม่เหมือนส่ง SMS สมัยนี้ใช่ไหม SMS สมัยนี้ถ้าการส่งผ่านโทรศัพท์มือถือมา
ครับ
พี่รับข้อความปุ๊บพี่ก็จะรู้แล้วว่าเออเฮ้ยเป็นการส่งมา
อ้าวแล้วสมมติถ้าพี่มีเพื่อนชื่อกันสักสามคนอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
มันต้องมีฉายาเด
ก็ต้องมี
กันเองกันจร
อ่า
กันนู่นกันนี่ว่ากันไป อันเนี้ยพี่มองว่าในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นความสะดวกที่สุด เพราะว่าสมมติพี่ไม่ได้อยู่บ้านกันจะเจอพี่ตอนเย็นโทรไปที่บ้านเอ้ยพี่โอ๊ตอยู่ไหมครับแม่พี่บอกพี่โอ๊ตไม่อยู่ กันก็ใช้วิธีส่งข้อความทางเพจไป พี่จะได้รู้ว่าเดี๋ยวเย็นนี้ไปเจอกันนะ แต่ข้อเสียคือสมมุติเย็นนี้พี่ไม่ว่าง
อืม
พี่ตอบกันยากแล้วคราวนี้
เออเนอะมันก็ต้องกว่าจะแบบเข้าโอเปอเรเตอร์กว่าจะอะไร
พี่อาจจะต้องแบบเอ้ยไปที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะ โทรหากันเข้าบ้าน ถ้ากันไม่อยู่ เฮ้ย เอาไง พี่อาจจะต้องเพจกลับไปหากันอีก บอกว่าเอ้ย
อืม
การเย็นนี้พี่ไม่ว่าง เอาไว้โอกาสหน้านะ จากพี่โอ๊ตอย่างนี้
โอ้โห
ซึ่ง การส่งข้อความแต่ละครั้ง โอเค มันจะไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่า ไอ้ลักษณะบริการของเพจเจอร์เนี่ยครับ คือเราซื้อตัวเครื่องมาก่อน เครื่องมันเนี่ยในยุคแรกๆอ่ะ เท่าที่พี่จำไม่ผิดนะ ราคามันจะประมาณ 20,000 บาท แพงกว่าโทรศัพท์ยุคนี้
อู้แพงมากในยุคนั้น
ใช่ฮะ หลังจากนั้นเนี่ยราคามันค่อยๆ ตกลงตกลงจากที่ 20,000มาเหลือหมื่นกว่าบาท หรืออะไรเงี้ย จนช่วงท้ายๆของที่เขานิยมใช้กันอะรู้สึกเพจเจอร์จะอยู่ราคาประมาณ 5,000 บาท ประมาณนี้นะ เอาอันนี้เท่าที่พี่จำความได้ ซึ่งลักษณะของการใช้เพจเจอร์เนี่ย มันไม่ได้คิดตามจำนวนข้อความ สมมติเราส่งข้อความเขาไม่ได้คิดการส่งตรงนั้น เพราะว่า เขาจะคิดเป็นค่าบริการรายเดือน
อ๋อก็มาคล้ายๆเหมา
ใช่ ประมาณ สมมติเบอร์ของพี่เบอร์หนึ่งก็เสีย500บาทต่อเดือน ของการเบอร์หนึ่งก็500บาทต่อเดือน
ครับ
พี่จะส่งข้อความหากันกี่ข้อความจากกันก็จ่ายแค่500แต่สิ่งที่คนส่งข้อความต้องรับผิดชอบคือ จะต้องเสียค่าโทรศัพท์ โทรกับ call center
อ๋อ
คือพี่จะต้องแบบสมมติโทรที่บ้านไปเสีย3บาท โทรเข้า152 162 1144อะไรก็ตามแต่ พี่ก็โทรเข้าไปไปคุยกับ call center ไปบอกเขาบอกว่า ส่งข้อความหากันนะ ข้อความนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันเนี้ยที่บ้านพี่เสียละ3บาท
อืม
เออ ลักษณะนี้
เหมือนมันก็ต้องมีโทรศัพท์ด้วยถึงจะใช้เพจเจอร์ได้
ก็ในยุคนั้นมันไม่มี ตอนนั้นโหเพจเจอร์เนี่ยราคา 20,000 ตอนนั้นรู้ไหมว่าโทรศัพท์มือถืออะราคาเท่าไหร่ ยุคเดียวกับเพจเจอร์ตอนนั้นโทรศัพท์มือถือราคาเป็นแสนฮะ แล้วรูปลักษณ์ก็ไม่ใช่ เหมือนแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้แบบพกพาสะดวกมาเปิดพับนู่นนั่นนี่ไม่มีเป็นถังน้ำมัน
อี ใหญ่โตเลย
ถังน้ำมัน แล้วก็แบบว่า เหมือนเอาเงี้ยเหมือนทหารน่ะพวกแบบวิทยุสื่อสารน่ะแบกเป้มาอย่างเงี้ยเออพี่จำได้ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งตอนนั้นเด็กๆเนี่ย
อ้าวผมเคยเห็น
แล้วคนถือถังน้ำมันเข้ามาแล้ววางบนโต๊ะ กินก๋วยเตี๋ยว แล้วมีเสียงโทรศัพท์ดังแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยแบบ ตอนนั้นมองโอ้
นี่คือนักวิทยาศาสตร์
โคตรเท่เลยว่ะ คืออิจฉาเขาอะเออนั้นที่เขา คือถ้ามองตอนนี้ใครหยิบมาใช้ตอนเนี้ยโอ้โห
ครับ
มาจากไหนวันนี้ <laughs> คือแบบว่า ตอนยุคนี้ใครถือถังน้ำมันนั้นมาโทรศัพท์ก็
อืม
น่าจะแปลกตาแล้วล่ะฮะ
โอเคตอนนี้ผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเพจเจอร์มันคืออะไร
ใช่แล้วถ้าเราเสียเดือนละ500ใช่ไหม คิดดูดิแล้วไม่มีใครเพจหาเราเลยอ่ะ
โอ้โหเศร้าเลยเนี่ย
มัน sad อ่ะ ตอนนั้นน่ะจำได้เลยเอ็นติดใหม่ๆก็อยากได้ไงแบบว่าเวลาแบบสื่อสารกับเพื่อนฝูงนัดกันนู่นนั่นนี่ เราก็ซื้อเพจเจอร์มา แต่ตอนนั้นแบบเพื่อนน้อยหรืออะไรไม่รู้อ่ะไม่มีใครเพจหาเรา พี่ไม่รู้ทำไงพี่ก็เลยเดินไปตู้โทรศัพท์สาธารณะแล้วหยอดเหรียญไปแล้วก็ บอกหมายเลขตัวเองไป ทำเป็นส่งข้อความนู่นนั่นนี่คือแบบแล้วก็กลับมานั่งในหมู่เพื่อนแล้วเสียงเพจเจอร์เราก็ดังปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด อ้าวเฮ้ยมีคนส่งข้อความมาว่ะเฮ้ยอะไร
อารมณ์เหมือน Happy Birthday ตัวเองไงก็ไม่รู้เลย
ชีวิตมันรันทดนะดูหดหู่ไงไม่รู้อ่ะนั่นแหละ
ก็แสดงว่าพี่ก็มีเพจเจอร์เหมือนกันแต่ว่าเป็นในช่วง เป็นวัยรุ่นแล้วครับ
มหาลัยตอนนั้นมหาลัยฮะช่วงมหาลัยปี1ปี2อะไรอย่างเงี้ย คือก็เป็นช่วงที่แบบไม่ใช่ช่วง peak ของเพจเจอร์แล้วนะ ก็เป็นช่วงแบบกลางๆเพราะว่าเพจเจอร์นี่เอาจริงๆมันใช้ก่อนหน้านั้นมาประมาณ 3-4 ปีแต่มันเป็นใช้ในเหมือนแบบแวดวงของคนทำงานนะธุรกิจเพราะก่อนหน้านั้นเพจเจอร์อ่ะ
ครับ
มันจะไม่มีบริการส่งข้อความยุคแรกเริ่มอ่ะเพจเจอร์มันจะเป็นส่งแค่เบอร์โทรกลับ คือ มันจะไม่มีตัวหนังสือมีแต่ตัวเลข
อืม
สมมุติการโทรมาหาพี่การจะส่งข้อความหาจะติดต่อพี่กันก็ต้องโทรเข้าไปหาโอเปอเรเตอร์แล้วก็บอกหมายเลขของพี่แล้วก็บอกหมายเลขที่จะให้พี่โทรกลับหากัน
ครับ
คือมันสองทอดอ่ะ
อืม
คือสมมุติการจะบอกข้อความเดิมเช่นเย็นนี้เจอกันร้านเดิมกันบอกไม่ได้ การบอกไม่ได้กันก็เลยจะต้องบอกว่า ให้กันก็จะบอกเบอร์โทรติดต่อกันให้พี่รู้ก็ส่งข้อความไอ้ส่งเบอร์โทรนั้นน่ะผ่านทางโอเปอเรเตอร์มาให้พี่พี่เห็นข้อความเห็นเบอร์โทรนั้นปุ๊บพี่ก็จะไปที่ตู้โทรศัพท์พี่ก็หยอดเหรียญแล้วโทรหานั้นปุ๊บพี่ก็จะฮัลโหลไม่ทราบใครส่งข้อความหาผมครับ
อืม
กันก็จะบอกอ๋อพี่กันเองกันจะไปเนี่ยจะชวนไปกินข้าวเย็นนี้แรกๆมันเป็นฝากเบอร์โทรกลับมันก็จะใช้กันในหมู่ของคนทำงานนู่นนั่นนี่แต่พอมันเริ่มมีฝากข้อความมันก็เลยแพร่กระจายขึ้นความการใช้งานมันดูตอบสนองมากขึ้น ก็เลยแบบมีทั้งกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเริ่มเอามาใช้แบบบางทีพ่อแม่มารับลูกไม่รู้ลูกอยู่ไหนใช่ไหมก็ส่งข้อความเข้าไปมารับแล้วมาเจอกันที่เสาธงนะนู่นนั่นนี่ก็ได้
อืมพี่โอ๊ตครับแล้วพอเรามีเพจเจอร์เนี่ยมันทำให้การติดต่อสื่อสารกันการนัดหากันการพูดคุยกันมันง่ายขึ้นไหมครับ
ครับ จริงๆในเรื่องการนัดเจอกันนะฮะมันก็ง่ายขึ้นจริงแต่มันไม่ใช่ฟังก์ชันหลักของเพจเจอร์ เพจเจอร์เนี่ยฟังก์ชันหลักจริงๆมันคือการแบบ ส่งข้อความรับข้อความแบบชู้สาวอ่ะ แบบเชิงชายหนุ่มหญิงสาวอะไรอย่างเงี้ย
เอา เอาจีบหญิงแหละ
ไอ้จริงๆพี่พยายามอ้อมอยู่นิดนึงให้ดูมีฟังก์ชัน
อ่า
นั่นแหละคือจริงๆเรามีอ่ะเราจะไม่แบบว่าจีบหญิงไงสมัยนั้นแบบส่งข้อความส่งความคิดถึงกันอะไรอย่างนี้
ครับ แล้วคนที่ไม่มีนี่ก็คือ
เหงาเงาไงเหงาเงา
เออ
ไม่มีไม่รู้จะส่งหาใครไม่รู้จะมีใครส่งหาเราไม่ได้เลย
ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีใช่ไหมพี่
เอาจริงไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่ต้องมีแล้วตอนนั้นมันเหมือนยุคนี้ที่เราทุกคนต้องมีโทรศัพท์มือถือ
ถ้าพี่มีเพื่อนสัก10 คนเนี่ยมันจะมีเพจเจอร์กันกี่คน
โอ้โหแทบทุกคนฮะแล้วแบบ หญิงที่เรา หมายปองเนี่ยฮะเราก็จะเขาก็จะมีเพจเจอร์เนี่ยตอนนั้นพี่จำได้เลยพี่จะนั่งกันอยู่
ครับ
แล้วแบบว่าตอนกลางคืนไปนอนที่หอเพื่อนไปนอนหอเพื่อนนะแล้วก็ จะต้องแบบแต่ละคนจะต้องส่งข้อความหาหญิงตัวเองนะ
อ่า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 
ก็จะมีข้อความแบบ หวานซึ้งอ่ะหวานซึ้ง มาช่วยกันคิดแต่ละวันก็แบบเอ้ยอ่ะกูส่งก่อนนะ หยิบโทรศัพท์ในห้องโทรไปเลยโทรไปปุ๊บมันก็จะมีคำแบบเอาที่พี่แบบจำได้นะคือพี่ไม่เคยใช้คำพวกนี้เลยนะไม่เคยใช้คำพวกนี้
อ๋อเคยได้ยินจากเพื่อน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 เขาว่ามา
ส่วนเพื่อนเพื่อนเขาทำกันพี่เห็นแล้วแบบพี่ก็แบบเอ้ย แบบ คำว่ารักเริ่มจากลอเป็นตัวแรก
ไอ้ยะ
แล้วจึงแตกแยกจากรอเป็นกอไก่ ไม่หันอากาศเกิดขึ้นกลางระหว่างใจ จึงจะได้คำว่ารักสลักสวง
อืม
พี่แบบอีมากอีพี่ไม่เคยใช้คำพวกนี้ไม่เคยแต่พี่เห็นเพื่อนพี่มันใช้กันนะ
ไม่เคยใช้
คือ อารมณ์แบบพอใช้เสร็จปุ๊บ เฮ้ยกันคิดดูดิ เพื่อนพี่เว้ยมันต้องกด162 152โทรไปปุ๊บโอเปอเรเตอร์บอกเบอร์ปั๊บพอบอกเบอร์ปุ๊บ มันต้องพูดกลอนเนี้ยให้โอเปอเรเตอร์ฟังว่ะ
โอเปอเรเตอร์คงหน้าแบบเอ้ยอื้อหืออะไรวะเนี่ยหวานจังเอ้ยทำไงอยู่เนี่ย
เขาคงอิจฉาคนรับอ่ะ <laughs> แล้วแบบก็พิมพ์แล้วก็พิมพ์ไปอ่ะพิมพ์ตามที่เพื่อนพี่บอกอ่ะอะไรอย่างเงี้ย หรือจะมีแบบอะไรวะ อยากเห็นนางฟ้าตัวเป็นๆให้เธอไปยืนที่หน้ากระจกนะจ๊ะนี
อื้อหือ่พูดง่ายว่านักกวีจะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
โอ้โหมันก็สร้างสรรค์กันแหละสร้างสรรค์เสร็จปุ๊บมันก็ไปที่หน้าประตูห้องมันจะมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่ง มันใช้เสร็จปุ๊บมันก็จะเขียน ไอ้ข้อความที่ส่งไปเนี่ย
ครับ
บนกระดาษมันจะมีกระดาษแผ่นนั้นเขียนเสร็จปุ๊บเอ้ยวันนี้คิดข้อความไม่ออกว่ะเฮ้ย ไปหน้าประตูเลยไปดูข้อความนี้ เอาข้อความ reuse ส่งให้หญิงอีกคนนึง คือ โชคดีที่มันไม่ได้ส่งไม่ได้จีบคนเดียวกันนะ
อ่าฮะ
ไม่งั้นมันจะส่งให้คนคนเดียวกันไงมันจะแบบผู้หญิงจะรู้ทันทีแบบเฮ้ย มึง reuse นี่หว่า <laughs> มึง reuse ไม่ได้ create เองอะไรอย่างนี้มีแบบอะไรวะนี่ Only you I need
อื้อหือภาษา อังกฤษมา
Only sweet you are Only star you be Only me love you
โอ้โห
เนี่ยโอ้โห
มันเขามันเพจเจอร์กลับมาว่าแปลให้ด้วย
คือพี่อ่ะไอเรื่องเนี้ย ประเด็นปัญหาสำคัญพี่สงสารโอเปอเรเตอร์มากกว่าที่เขาจะต้องมาคอยรับข้อความเหล่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ นะ
มันก็เป็นปัญหาของคนที่ต้องมา create นะคนที่มา create ว่าเฮ้ยวันนี้กูจะส่งข้อความอะไรอ่ะจนกระทั่งวันดีคืนดีมันมีนวัตกรรมเว้ย มันเป็นหนังสือรวมข้อความ หวานซึ้งเนี่ยแหละฮะหวานแหววเนี่ย ส่งพิมพ์ออกมาเป็นเล่มเลยคนไปซื้อกันเต็มเพื่อเอาข้อความในนั้นอ่ะ มาใช้ส่งเพจอ่ะส่งข้อความไปหาคนที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยอีก
อืม
คือพี่ก็นั่งดูตอนนั้นพี่ก็ซื้อมาพี่ซื้อมาพี่แบบพี่ซื้อมาพี่ไม่ซื้อให้เพื่อนนะไม่ได้มาใช้เองอันนี้ ก็คือ ซื้อมาปุ๊บพี่ก็คิดในใจว่าใครวะแม่งเขียน ใครเป็นคนเขียนใครว่าเป็นคนเขียน พี่ก็เดาว่ามันจะต้องเป็นไอ้พวกโอเปอเรเตอร์เนี่ยแหละที่มันรับข้อความมาจนกระทั่งถึงวันหนึ่งแบบเฮ้ย มันเกิด วุฒิปัญญาว่าเฮ้ยกูเอาข้อความที่พวกมันส่งมาแต่ละคนคิดดูมันกี่คนในประเทศที่ต้องส่งข้อความนี้ว่าข้อความที่มันส่งมาแต่ละคนแล้วมาพิมพ์เป็นเล่มขาย
อืม
โอ้ขายดี
ขายดีเลยอะฮะ
ขายดีเลยตอนนั้นเป็นแบบเป็นทางรอด ของคนแบบคนที่แบบไม่รู้จะเอาข้อความหวานซึ้งจากไหนมาก็มานี่แหละ ใช้วิธีนี้แหละฮะ
ถ้าผมย้อนไปในอดีตอะไปอยู่ยุคนั้นแล้วมีเพจเจอร์เนี่ยแล้วจะต้องใช้เนี่ย ผมมันคงเป็นความรู้สึกที่ ตื่นเต้นแล้วก็ยากมากในการที่จะแบบว่าอยากจะคุยกับผู้หญิงสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย
คือพี่ว่านะ มันมีความคลาสสิกอยู่ซึ่งอันเนี้ย คือทุกวันเนี้ยพี่มองว่าจีบหญิงมันง่ายอย่างที่การบอกจริง
ครับ
ไป Tinder พี่เห็นพวกน้องๆพี่มันเล่นกัน
เออ Tinder
มันปัดปัดปัดไปปัดมาอ้าวเฮ้ยมันพามาเจอมารู้จักกันแล้วแบบมันง่ายมากเลยอะแต่ตอนนั้นกว่าจะแบบโหกว่าเราจะกล้าขอเบอร์เพจเขาอะ
อืม
มันยากอะเดี๋ยวนี้เราเปิด Facebook เราเจอเขาเราส่งข้อความทักได้เลยไม่ต้องมามีเบอร์ไม่ต้องมีอะไรอย่างเงี้ย คือกระบวนการมันจะมีความซับซ้อนกว่า ทุกวันนี้มันก็จะเร็วเร็วมากขึ้นทุกอย่างนี้ทุกวันนี้ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยอะมัน
เร็วมากครับ
เอาจริงมันมีเสน่ห์คนละแบบนะ
อืม
ทุกวันนี้มันเร็วแต่ตอนนั้นมันดูแบบ ช้า แต่ความช้าเนี่ยมันทำให้เกิดมันมีช่องว่างของความให้เราได้คิดถึงกันอะไรอย่างนี้ คือตอนนี้มันเหมือนแบบเราไม่ต้องคิดถึงกันเลยอะพอเราจะกำลังจะคิดถึงแล้วเราส่งข้อความไปมันหายคิดถึงแล้วนะ แล้วก็อีกคนนึงก็ตอบกลับมา คุยกันปึ๊บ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 เอาง่ายๆถ้านึกถึงสมัยก่อนเราส่งจดหมายหาคนรัก
โห
ย้อนกลับไปก่อนเพจเจอร์อีกนะ
ดูหนังแล้วโคตรคลาสสิก
ส่งจดหมายไป
เฝ้ารอ
โอ้ยเราหยอดตู้จดหมายไปเนี่ยใจมันไปแล้วอะแต่แบบจดหมายมันยังอยู่ในตู้อยู่เลยอีกวันหนึ่งแม่งกว่าจะมีไปรษณีย์มารับไป
เออ
พอรับไปปุ๊บมาไปส่งปุ๊บปั๊บกว่า3วันเปิดอ่านเนี่ยโอ้โหวันนั้นแบบ มันฟูฟ่องไปหมดแล้วความคิดถึงมันแบบอลังการแต่นี่แบบ แค่กดปุ่ม send น่ะมันไปแล้วมันเร็วกว่าทุกวันทุกอย่างเลยมันทำให้ทุกวันนี้มันไม่มีช่องว่างที่ทำให้เราแบบได้คิดถึงได้อะไรบางที บางทีแค่ง่ายๆอ่ะส่งข้อความไปปุ๊บอ่ะเราเห็นว่ามัน read เขา read แล้วแต่ไม่ตอบ
โหเจ็บ
โมโหโมโหขึ้นทันทีเลยขึ้นทันทีเลยแบบอะไรวะไม่ไม่คือเฮ้ยใจเย็นไม่ถึง3
โหเจ็บเลยอันเนี้ย
นาทีเลย
<laughs>
มันจะลนอะไรขนาดนั้นเข้าใจป่ะมันคือแบบ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมของคนที่อยู่ในยุคนี้กับคนในยุคก่อน นอกจากเพจเจอร์นะครับ จะใช้เป็นการส่งความคิดถึงส่ง ข้อความแห่งความรักอะไรให้กันแล้วเนี่ย อีกหนึ่งอย่างที่ ทำกันเนี่ยนะฮะก็คือการส่งข้อความง้อกันพูดง่ายๆคือสมัยนั้นเนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละสมมติ การไปทำให้แฟนงอนโทรไปแฟนมันก็จะไม่รับสายไม่อะไร บางทีตอนนั้นโทรเข้าเบอร์บ้านปุ๊บฮัลโหลจอย เราโอ๊ตนะ มันวางหูใส่เลย มันไม่สื่อสาร ฉะนั้นเนี่ย call center operator นี่ก็จะเป็นตัวที่แบบว่า ช่วยเหลือเราในการส่งความรู้สึกเราไปให้อ่ะก็คล้ายๆกันก็โทรไป ขอทราบข้อความค่ะอะไรเงี้ย ซึ่ง เฮ้ยกัน ลองคิดดู ลองนึกภาพตามนะฮะ เรากำลังพูดประโยคง้อ แต่เราไม่ได้พูดกับคนที่เราจะง้อ เราไปพูดกับใครไม่รู้ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าทำไมอยู่ๆ
ต้องโอ้โหแล้วมันต้องง้อจากใจจริงด้วยนะ
ใช่ แล้วเราต้อง inner ไงจะมาพูดแบบห้วนๆไม่ได้เพราะตอนนั้นเราก็อินอยู่ จอย ระหว่างเรากับเก๋อะ มันไม่มีอะไรอะนะ เรารู้ว่า เรามันผิด เธอก็เสียใจที่เห็นภาพนั้น แต่ขอบอกเลยว่ามันไม่เป็นอย่างที่จอยคิด คือจริง ๆ แล้วมันโอเปอเรเตอร์จะตอบสวนกลับมา ข้อความเต็มค่ะ กรุณาส่งใหม่อีกครั้ง เอ้ย กูยังพูดไม่จบ กูบิ้วอะไรวะตอน cut cut เลย cut เสร็จปุ๊บแบบ ครับ วางหู โทรไปหาโทรไปใหม่
เอาใหม่
บอกเบอร์เดิม แต่โอเปอเรเตอร์เปลี่ยนคน
อ่ะ
โอเปอเรเตอร์เปลี่ยนคน จอย ที่จอยเห็นมันไม่ใช่อย่างที่จอยคิด เราขอโทษ เรากลับมาคืนดีกันนะจอย แค่นี้ครับปุ๊บอีโอเปอเรเตอร์คนที่สอง อะไรวะ อยากรู้ จะต้องไปสืบ เอ้ยไอ้จอยกับไอ้นี่มันทำไมกันมาก่อนนู่นนั่นนี่โอ้โหผมว่าอาชีพโอเปอเรเตอร์
เออ
เพจเจอร์เนี่ย เป็นอาชีพที่ทรมานมาก
น่าจะเจอหลายรูปแบบหลายอารมณ์
ๆใช่เขาจะต้องแบบ เฮ้ย คือเขาจะแบบ ค้างเติ่งอะอารมณ์แบบค้างเติ่งเข้าใจป่ะ
ครับ
แบบ
เออแต่
เฮ้ย อะไร กูอยากรู้
มักอยากรู้
เฮ้ย เรื่องมันเป็นไงต่อวะ อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมันโอเปอเรเตอร์จะต้องเก็บอารมณ์ค้างเติ่งนั้นเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย ในขณะเดียวกันเราก็ต้องแบบบิวอารมณ์ในการแบบ
<laughs> อืม
ส่งข้อความหาไอ้เนี่ยแหละเป็นอุปสรรคอีกอันหนึ่งเพราะว่ามันมีเรื่องการจำกัดของตัวอักษรที่จะอยู่ในข้อความหนึ่งครั้งได้กี่ตัวอักษรอะไรเงี้ย
เยอะไหมพี่
โอ้อันนี้พี่จำไม่ได้เลยฮะ
ครับ
แต่พี่ก็ส่งเกินทุกครั้งนะเวลางอ
เขาคงเห็นใจแหละพ่อหนุ่มคนนี้
เออใช่
แล้วมันมีการคัดคำหยาบไหมถ้าเราจะด่าคนหรืออะไรเงี้ย
มี มีใช่ บางทีมันก็หลุดนะบางทีเราคุยคือบางทีเราคุยกับโอเปอเรเตอร์แต่เรารู้สึกแบบคุยเหมือนเพื่อนเช่นแบบ เฮ้ยกันเย็นนี้เจอกันเว้ยแซดว่าอย่างงี้
เออ
ขอโทษนะคะคำว่าสัตว์ส่งไม่ได้ค่ะ เอ้ยขอโทษนะผมอินไปนิดนึงผมอินไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดมันเป็นวันสำคัญอย่างวาเลนไทน์อย่างเงี้ย
ฮะ
โอเปอเรเตอร์มันไม่แบบว่าบริษัทถล่มเลยอะพี่คนโทรเข้าไปอะ
โอ้เออใช่ก็น่าจะถล่มนะมันมีแบบเอาง่ายๆเลยวันปีใหม่อ่ะ วันปีใหม่วันเขาดาวน์ตอนนั้นจำได้เลย จะส่งข้อความแบบ Happy New Year ตอนเที่ยงคืนไม่ได้นะ ส่งชิงตั้งแต่ตอนทุ่มครึ่งอ่ะต้องชิงตั้งแต่ตอนนั้นเลย Happy New Year กูจะ Happy New Year พร้อมประเทศ ฝั่งไอ้ต้องแบบประเทศญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ4 ชั่วโมง Happy New Year มันจะโทรติดตอนนั้นแต่ถ้าเที่ยงคืนนี่อย่าหวังเลยไม่ติดแน่นอนเอ
ต้องโทร อืมต้องโทรก่อน
อนั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นฮะ
จากที่ฟังเนี่ยเพจเจอร์มันก็เป็นเหมือนเทคโนโลยีที่มันล้ำแล้วก็ยิ่งใหญ่มากในยุคนั้นแล้วการล่มสลายของมันเนี่ยมันเร็วไหมครับพี่
วันมาเอาจริงๆก็เร็วเหมือนกันนะคือมันอยู่ๆมันก็ทุกคนก็พร้อมใจกันเลิกใช้มันอะ เพราะว่ามันมีโทรศัพท์มือถือที่เคยเครื่องละแสนมันราคามันถูกลง
ครับ
ในขณะเดียวกันก็มีไอตัวโทรศัพท์ PCT โผล่มา PCT มันเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ ที่ใช้เบอร์เดียวกับที่บ้านเรา เป็นเบอร์บ้านเราแต่ว่า
อุ้ยนี่ผมไม่รู้เลยเนี่ย
เอออันเนี้ยแต่สัญญาณจะไม่ค่อย work ไงเอาจริงถ้าเทียบแบบโทรศัพท์มือถือพวกแบบว่า dtac ตอนนั้นเขาเป็นอะไรอ่ะ1,800ดิจิตอล1,800อะไร GSM 2 วัตต์นู่นนั่นนี่ตอนนั้นนะฮะ ไอ้พวกนั้นสัญญาณจะดีกว่า แต่ PCT เนี่ยมันเป็นเบอร์เดียวกับที่บ้านเราแล้วก็ <coughs> สัญญาณจะไม่ค่อย work บางทีโทรแล้วหลุดบ่อยแต่มันก็ใช้พอใช้ได้คนก็เริ่มหันมาใช้พวกโทรศัพท์เพราะราคาตกลงแล้วก็ ฟังก์ชันใช้งานมันเยอะกว่า มันมีตัว SMS ซึ่งสามารถส่งข้อความหากันได้
อ๋อ
ง่ายๆอะไรเงี้ยไม่ต้องมาผ่านโอเปอเรเตอร์แล้วคราวนี้จะส่งอะไรข้อความเท่าไหร่อีจอยมึงฟังกูเลยกูจะพิมพ์ให้เต็มที่เลยคราวนี้นั่นแหละ ก็เป็นอย่างนี้ไปก็เราก็จะใช้โทรศัพท์มือถือมากขึ้นไอตัวเพจคนก็นิยมน้อยลงจนกระทั่งวันดีคืนดีมันก็หายไป มันเป็นอย่างนี้ จริงๆของไทยเนี่ยมันหายไปตั้งแต่ตอนประมาณยุค 2000 นะฮะพอเข้าปี 2001 2002 อะไรเพจเจอร์หายไปแบบแทบไม่มีใครใช้เลยอ่ะ
ทั่วโลกด้วยก็เหมือนกัน
ใช่แต่ว่าพี่ไปสืบคือพี่ก็ทำการบ้านมาเหมือนกันนะฮะอันนี้ขอบอกนี่ เมื่อปี 62 ที่ผ่านมานี่แหละ ปี 62 ก็ปีที่แล้วใช่ไหมฮะวันที่
ครับ
1 ตุลาปี 62 มันคือการปิดฉากการใช้บริการเพจเจอร์ที่แท้จริง คือเฮ้ยที่ผ่านมาปี 62 คือปี 2019 ตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2000 ที่พี่บอกว่าคนมันเริ่มไม่ใช้แล้วเนี่ย 10 กว่าปีที่ผ่านมาปรากฏว่ามันยังมีคนใช้อยู่
อืม
ที่ประเทศญี่ปุ่น มีคนใช้อยู่เรื่อยมา คือเขาบอกว่าส่วนใหญ่จะใช้อยู่ในวงการแพทย์ เพราะ
เออผมเคยเห็นเคยได้ยินเพราะเหมือนแบบมันรับสัญญาณด้วยวิทยุแล้วมันไม่ทำให้พวกเครื่องพัง
ใช่ ใช่เขาก็เลยยังใช้กันอยู่ในวงการแพทย์ แต่เมื่อวันที่ 1 ตุลาปี 2562 เนี่ย มันเป็นการอวสานแบบถาวรละ เพราะบริษัทตัดสินใจยกเลิกบริการนี้ ทุกคนก็เลิกใช้กันหมด
อ๋อ
มันก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่เคยเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรา เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกอะไรนู่นนั่นนี่ฮะ ก็ นับว่าเป็นความคลาสสิกอันหนึ่ง มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ รุ่นน้องพี่เคยเล่าให้ฟัง รุ่นน้องพี่เนี่ยมีพี่คนหนึ่ง เขาใช้เพจเจอร์มาตลอดเลย ใช้เพจเจอร์แล้วขนาดโทรศัพท์มือถือออกมารุ่นใหม่นู่นนั่นนี่ไม่ซื้อกูไม่ซื้อกูจะใช้เพจเจอร์
ฉันจะคลาสสิก
เป็นสายวินเทจ ปุ๊บวันดีคืนดีบริษัทเพจเจอร์ที่ใช้บริการส่งของมาให้ที่บ้าน เขียนเลยขอขอบคุณที่ไว้วางใจใช้บริการของเรามาโดยตลอด นี่ภูมิใจมากใช้จนแบบเป็นลูกค้าคนสำคัญอ่ะเปิดกล่องของที่เขาให้มาดูเปิดมาปรากฏข้างในคือโทรศัพท์มือถือ บอกมึงเลิกใช้สักทีเอาโทรศัพท์ไปใช้นะคะ <laughs> บอกโอเปอเรเตอร์จะไปทำมาหากินอย่างอื่นแล้ว
<laughs> เขาเลิกใช้กันแล้ว
คือทุกวันนี้ต้องจ้างโอเปอเรเตอร์หนึ่งคนเพื่อมารับสายของไอ้คนเนี้ยเพื่อแบบว่าคอยมาสื่อสารให้มันอ่ะ นั่นแหละก็เป็นเรื่องโจ๊กกันนะอาจจะจริงก็ได้ไม่รู้นะฮะอันนี้นั่นแหละ
โอเคฮะก็โหฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเพจเจอร์มามากมายสรุปกันดีกว่าครับพี่
ฮะ
ถ้าเกิดในปัจจุบันเนี่ยเพจเจอร์ยังมีอยู่หรือมันกลับมาเนี่ยพี่โอ๊ตจะยังจะใช้อยู่ไหมครับ
โอ้ จ้างไหมล่ะถ้าจ้างพี่ก็ทำนะโอเคพี่ใช้ได้นะจ้างต้องจ้างแล้วคราวนี้คงไม่เสียค่าบริการแล้วล่ะ
ไม่พี่แบบว่าไม่อินเหรอฮะผมกลับไปฟังเรื่องในอดีตก็ยังรู้สึกถึงความอินอยู่เลย
เอาจริงมันก็อินนะมันก็คือคิดถึงอะนะฮะ มันเป็น สิ่งที่เรา คิดถึงแต่เราไม่ได้โทรวินหา
<laughs>
<laughs> นั่นแหละ เราอยู่อย่างนี้ก็ได้นะครับอันนั้นก็คือมองไว้เป็นภาพอดีตสวยงามไป
โหก็จากใจเด็กอายุแบบ25ที่ฟังเรื่องราวในอดีตแล้วคนพบว่าการติดต่อในสมัยนั้นเนี่ยโหมีความเหนื่อยเหมือนกันนะคือต้องบอกว่าอย่างปัจจุบันอย่างผมเนี่ยมันมี LINE มี Facebook มันแบบว่าวิต่อวิมันคุยกันได้แต่พอเป็นเพจเจอร์มันต้องใช้เวลานานมากพอผมฟังพี่เล่าอ่ะ
อืมอืม
มันรู้สึกเหนื่อย
เออ
รู้สึกยากรู้สึกการที่จะคุยกับใครสักคนเนี่ยมันจะต้องผ่านขั้นตอนมากมายอันนี้เป็นเพราะว่าปัจจุบันมันเร็วมากนะ
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่ว่าถ้าเกิดอยากถามว่าอยากให้ลองไหมก็คงอยากให้ลองอยากรู้อยากลองว่าใช้แล้วมันจะเป็นยังไงเพราะว่าการฟังอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ได้อินเท่ากับการไปใช้
อืมอืม อืมอืม
เออน่าลอง
เอาใช้ไหมล่ะเดี๋ยวจะโทรหาโอเปอเรเตอร์แล้วให้เขามาทำงานอีกแล้ว <laughs> ไม่เดี๋ยวเขาก็ส่งโทรศัพท์มาให้ไง
ยังมีอยู่ไหมครับพี่
จริงๆวันนี้ที่พี่เอาเรื่องเพจเจอร์มาแชร์เนี่ยนะฮะก็มันเป็น หนึ่งความประทับใจอ่ะเราคิดถึงข้อความที่เคยอยู่ในนั้นคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อยๆย้อนไปเห็นภาพตอนที่เราแบบกดตู้โทรศัพท์ส่งข้อความหาคนนู้นคนนี้คนนั้น มันเป็น ส่วนหนึ่งในชีวิตเราที่ มันทำให้เราได้เจอคนใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆได้เข้าได้ทำความรู้จักกัน เพื่อนๆที่คบกันอยู่ทุกวันเนี้ย มันมีหลายคนเลยที่เคยผ่านประสบการณ์ ใช้เพจเจอร์ได้สื่อสารหากันข้อความที่ส่งหากัน อย่างน้อยมันการได้เอามาคุยอะไรอย่างนี้มันแบบผมก็มองว่าก็ทำให้เราได้ยิ้มกับเรื่องราวที่ในช่วงที่ชีวิตมันสงบสงบ ที่มันไม่คิดอะไร นั่นแหละ ก็ถือเป็นความสุขอันหนึ่งนะฮะ
และนี่ก็คือ 90 History ครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเพจเจอร์ในยุค 90 ก็ขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะฮะที่มอบข้อมูลดีๆ เรื่องราวเจ๋งๆ ในยุค 90 ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ